8 สัญญาณที่บ่งบอกว่า เรากำลังด้อยค่าชีวิตตัวเอง หรือ self minimization สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรวาลแห่งความสุข เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ คือเรื่องของการด้อยค่าชีวิตตัวเอง self minimization ค่ะ มันคล้ายกับการเกลียดตัวเอง แต่จะแสดงออกในรูปแบบของการทำให้ตัวเองดูเล็ก ดูไม่มีความสำคัญ หรือทำให้ผลงานแล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง ดูไม่มีค่าเมื่อเทียบกับคนอื่น การทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ จะทำให้คุณค่าในตัวเราลดลงจริงๆ ค่ะ การด้อยค่าตัวเองเป็นนิสัยที่ขโมยความมั่นใจ และโอกาสในชีวิตของเราไปอย่างเงียบๆ หากคุณกำลังสงสัยว่าตัวเองกำลังทำร้ายคุณค่าของตัวเองอยู่หรือไม่ ลองสำรวจ 8 สัญญาณสำคัญเหล่านี้ ที่บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องหยุดลดทอนคุณค่าของตัวเอง และเริ่มยอมรับความยอดเยี่ยมที่คุณมีค่ะ 1. คุณใช้คำว่า ขอโทษ บ่อยเกินความจำเป็น สัญญาณคือ คุณขอโทษแทบจะทุกครั้งที่ต้องพูด แทรกบทสนทนา หรือแม้แต่เมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เช่น ขอโทษที่ถามคำถาม ขอโทษที่ขวางทางเดินนิดหน่อย คำว่าขอโทษ กลายเป็นคำติดปาก ที่ใช้แทนคำว่า รบกวนหน่อยนะ หรือขออนุญาต ซึ่งเป็นการแสดงออกว่าคุณรู้สึกว่า การมีตัวตนของคุณ เป็นการรบกวนคนอื่น ข้อคิดก็คือ การขอโทษมากเกินไป เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกว่า คุณไม่สมควรที่จะได้รับพื้นที่ คุณกำลังพยายามลดขนาดตัวเอง เพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่น เพราะคุณเชื่อว่าสิทธิในการมีตัวตนของคุณนั้นขึ้นอยู่กับการอนุญาตของคนอื่น การหยุดใช้คำว่าขอโทษอย่างพร่ำเพรื่อในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็น จะช่วยให้คุณทวงคืนสิทธิในการยืนหยัด และพูดความคิดเห็นของคุณได้อย่างเต็มที่ค่ะ 2. คุณลดทอนความสำเร็จของตัวเอง ทันทีที่ได้รับคำชมเชย สัญญาณคือ เมื่อคุณได้รับคำชมเชยที่มาจากความสำเร็จ หรือความพยายามอย่างแท้จริง เช่น หู งานนำเสนอของคุณยอดเยี่ยมมาก คุณจะตอบกลับทันทีด้วยการลดทอนความสำคัญของผลงานนั้น เช่น โถ ไม่หรอกค่ะ มันเป็นเรื่องเล็กๆเอง หรือใครๆก็ทำได้ คุณไม่สามารถรับคำชมเชยได้เต็มปากเต็มคำ และทำให้ผลงานของคุณดูไม่มีค่า ข้อคิดคือ นี่คือกลไกของการทำให้ตัวเองดูเล็ก หรือ self minimization ที่อันตรายอย่างยิ่ง การด้อยค่าความสำเร็จตัวเอง เป็นการสอนให้สมองของคุณเชื่อว่า ผลงานของคุณไม่มีคุณค่า แม้ว่าคนอื่นจะพยายามให้คุณค่ากับคุณก็ตาม การกระทำนี้ไม่ได้แสดงถึงความถ่อมตน แต่เป็นการสร้างมาตรฐานที่ต่ำให้กับตัวเอง ซึ่งจะขัดขวางการเติบโตในอาชีพ และโอกาสที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต 3. คุณมักจะให้ความสำคัญกับความต้องการของคนอื่นก่อนเสมอ สัญญาณคือ คุณมักจะตอบว่า ได้ กับทุกคำร้องขอ แม้ว่าคุณจะเหนื่อย หรือไม่ต้องการทำสิ่งนั้นก็ตาม คุณยกเลิกแผนงานส่วนตัวของคุณเองบ่อยๆ เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่น และรู้สึกผิดเมื่อคุณต้องปฏิเสธ หรือเมื่อคุณต้องการเวลาส่วนตัว คุณไม่สามารถสร้างขอบเขตหรือ boundaries ได้อย่างชัดเจน ข้อคิดคือ การด้อยค่าชีวิตตัวเองทำให้คุณเชื่อว่า ความต้องการของคุณนั้นสำคัญน้อยกว่าความต้องการของคนอื่น คุณคิดว่าคุณต้องแลกคุณค่าของตัวเอง ด้วยการทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอยู่เสมอ การปฏิเสธที่จะดูแลความต้องการของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือ burnout และความขุ่นมัวสะสม เพราะคุณกำลังบอกตัวเองว่า คุณไม่คู่ควรที่จะมีความต้องการเป็นของตัวเอง 4. คุณไม่กล้าต่อรองเรื่องเงินเดือนหรือสิทธิประโยชน์ สัญญาณคือ เมื่อมีการเสนอเงินเดือน หรือมีการประเมินประจำปี คุณจะยอมรับตัวเลขที่ถูกเสนอมาทันที โดยไม่มีการต่อรอง คุณเชื่อว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องขอเพิ่ม หรือคุณกลัวว่าถ้าคุณขอ พวกเขาจะปฏิเสธคุณ หรือมองคุณเป็นคนโลภ คุณรับรู้ว่าตัวเองกำลังถูกประเมินค่าต่ำกว่าที่ควรอยู่แล้ว แต่คุณเลือกที่จะเงียบ ข้อคิดคือ การไม่กล้าต่อรอง คือการปฏิเสธที่จะยืนหยัดเพื่อมูลค่าของคุณ ในโลกของการทำงาน การด้อยค่าชีวิตตัวเองทำให้คุณยอมรับในสิ่งที่น้อยกว่าที่คุณคู่ควร เพราะคุณเชื่อว่าคุณไม่มีทางได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ การยอมรับเงินเดือนหรือสิทธิประโยชน์ที่ต่ำกว่าความเป็นจริง เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังนายจ้างว่า คุณเองก็ไม่เชื่อในคุณค่าของตัวเองเช่นกัน ซึ่งเป็นการปิดกั้นความมั่งคั่งในระยะยาว
5. คุณมีปัญหารุนแรงในการตัดสินใจ decision paralysis สัญญาณคือ การตัดสินใจเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน เช่น จะกินอะไรดี จะใส่ชุดไหนดี หรือจะเลือกโปรเจกต์ไหนก่อน กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานานมาก คุณมักจะมองหาการยืนยัน validation จากคนอื่นก่อนที่จะตัดสินใจได้ หรือคุณอาจจะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจไปเลย เพราะกลัวทำพลาด ข้อคิดคือ ความสามารถในการตัดสินใจ มาจากความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง การด้อยค่าตัวเองทำให้คุณเชื่อว่า การตัดสินใจของคุณนั้นไม่น่าเชื่อถือ หรือผิดเสมอ ความกลัวที่จะทำพลาดสะท้อนให้เห็นถึงการที่คุณจะวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง การพึ่งพาคนอื่นในการตัดสินใจ เท่ากับการมอบอำนาจในการนำทางชีวิตของคุณไปให้คนอื่น 6. คุณมักจะอยู่เบื้องหลัง และหลีกเลี่ยงการโดดเด่น สัญญาณคือ คุณมีความสามารถในการแก้ปัญหา หรือนำเสนอไอเดียที่ยอดเยี่ยม แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดในที่ประชุม หรือหลีกเลี่ยงการรับตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบที่ต้องอยู่ต่อหน้าสาธารณะ คุณรู้สึกปลอดภัยกว่าที่จะอยู่เบื้องหลัง และปล่อยให้คนอื่นได้รับเครดิตจากงานที่คุณมีส่วนร่วมสำคัญ ข้อคิดคือ การหลีกเลี่ยงการโดดเด่นคือการปกปิดศักยภาพของตัวเอง การด้อยค่าชีวิตตัวเองทำให้คุณกลัวความสำเร็จ เพราะคุณกลัวว่าการถูกจับตามองจะนำมาซึ่งการถูกวิจารณ์ ถูกเปิดเผยข้อบกพร่อง หรือการถูกถามถึงความสามารถที่ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้น การซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง เป็นการจำกัดความสามารถในการสร้างผลกระทบที่ใหญ่กว่าที่คุณทำได้อย่างสิ้นเชิง 7. คุณมักจะเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับเส้นทางของคนอื่นอยู่เสมอ สัญญาณคือ คุณใช้เวลาไปกับการเปรียบเทียบความก้าวหน้าในอาชีพ การเงินหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือคนในโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง การเปรียบเทียบนี้มักจะจบลงด้วยการที่คุณรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว หรือช้ากว่าคนอื่น คุณไม่สามารถเห็นคุณค่าของเส้นทางชีวิตที่คุณเลือกได้เลย ข้อคิดคือ การด้อยค่าตัวเองทำให้คุณไม่สามารถกำหนดมาตรฐานความสำเร็จของตัวเองได้ คุณเชื่อว่าความสำเร็จของคุณต้องถูกวัดจากมาตรฐานของคนอื่นเท่านั้น การเปรียบเทียบตัวเองกับเส้นทางที่ไม่ใช่ของคุณ เป็นการทำลายความรู้สึกของความก้าวหน้า และการเติมเต็มในปัจจุบัน การหยุดเปรียบเทียบ และหันมาโฟกัสกับการเติบโตของตัวเองเท่านั้น คือสิ่งสำคัญที่สุดในการยอมรับคุณค่าของตัวเอง 8. คุณมักจะยอมให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณอย่างไม่ดี สัญญาณคือ คุณยอมให้คนรัก เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานพูดจาดูถูก ดูหมิ่น หรือใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกับคุณ คุณไม่มีการตอบโต้ หรือแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจน เพราะคุณเชื่อว่า คุณคู่คีควรกับการถูกปฏิบัติแบบนั้น หรือการแสดงความไม่พอใจจะทำลายความสัมพันธ์นั้นไปเลย ข้อคิดคือ การยอมให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณอย่างไม่ดี เป็นการยืนยันความเชื่อภายในว่า คุณไม่มีค่าพอที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างให้เกียรติ เมื่อคุณด้อยค่าชีวิตตัวเอง คุณจะอนุญาตให้คนอื่นทำแบบเดียวกันกับคุณ ความสัมพันธ์ที่ดีสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกัน การตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และการเรียกร้องการปฏิบัติที่ดี คือการประกาศว่า คุณมีคุณค่า สรุปและก้าวต่อไป Take away หากคุณพบสัญญาณเหล่านี้ในชีวิตของคุณ จงรู้ไว้ว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะทวงคืนคุณค่าของตัวเองคืนได้ การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากการตระหนัก และกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง ขอให้คุณลองเริ่มต้นจากการแทนคำว่า ขอโทษ ด้วยคำว่า ขอบคุณ ในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็น เช่น แทนที่จะพูดว่า ขอโทษที่มาช้า ให้พูดว่า ขอบคุณที่รอ เพื่อฝึกให้ตัวเองยอมรับความเมตตาจากคนอื่นดูนะ